กลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับกับรายการวาไรตี้ชี้ทางรวยก็ยังอยู่กับพวกเราสามคน
ค่ะ ที่ทางรวยค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงช่วงเกือบๆสุดท้ายแล้วนะครับเลยอยากจะสอบถามนะครับรวมไปถึงนะครับอยากให้อยากให้พี่เดย์นะครับช่วย
อืม เอ สรุปอ่าค่ะ
สรุปนะครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะครับกว่าที่จะ
อืม
ประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็มีแนวทางแนวคิดอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะ แนวคิดอ่า ค่ะ
ครับก็ก็จากเริ่มจากธุรกิจที่ที่ที่บ้านที่บ้านใช่ไหมที่ทำโลจิสติกเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปแล้วก็เราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่ความชอบส่วนตัวของผมเนี่ยเราชอบรถ เราก็หาอะไรที่ที่เกี่ยวกับรถมาทำเป็นธุรกิจจนได้ถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
ครับ
จากที่แรกมาที่ที่สอง
ครับ
อืม
ประเด็นก็คือว่าเราเนี่ยเราทำเราเราตั้งใจกับมันไม่งั้นเราจะมีสาไม่มีสาขาได้หรอก
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
ทำที่หนึ่งให้แข็งแรงแล้วเราก็เพิ่มสาขาได้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือผมได้หุ้นส่วนที่ดี นะครับหุ้น
อืม
อืม
ส่วนที่มี connection หุ้นส่วนที่ที่ที่มา brainstorm กันแล้วประสบความสำเร็จนะครับอาชีพทุกอาชีพเนี่ยดีหมด
ครับ ครับ
ค่ะ
พยายามลองไปให้หมดแต่วันผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีอาชีพหนึ่งที่คุณทำได้ดี
ครับ
อืม
และคุณก็เลือกตรงนั้นไปบางครั้งเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราเลือกที่ชอบแต่อาจจะไม่ใช่แต่ถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรา ทำได้ดีแล้วเกิด เกิดเราชอบขึ้นมาทำให้เราชอบขึ้นมาเรามีรายได้ขึ้นมาประสบความสำเร็จ
อืม
ครับ
ก็โอเค
อืม
อย่างที่นี่ก็มีความสุขคุณขายรถคุณก็อยู่กับรถนั่งทำงานอยู่กับ
อืม
อืมอืม
รถ ถูกไหมครับลูกค้ามาก็ต่อยอดไปเรื่อยๆเพราะรถเราเนี่ยเราทำจากคนรุ่นใหม่มาทำงานเรารู้ว่าเราเคยเป็นผู้บริโภคมาก่อน
ครับ อืม
ว่ารถเราต้องการรถที่แบบเออมาดูแล้วเราอยากได้เราก็ซื้อ
ครับ
อืม
อยากได้รถดีๆแต่ไปที่ทุกครั้งที่เราไปเราจะเฟลตลอด
อืม
ถูกไหมครับจนทำให้เรามาเกิดอาชีพนี้แล้วก็ เป็นทางเลือกของผู้บริโภคทางหนึ่ง
ครับ
อืม
ว่าโอเคคุณต้องการซื้อรถมีคุณภาพคุณมาหาเรา
ค่ะ
นะคุณคุณไม่รู้เรื่องอะไรคุณมาหาเราเรา
อืมครับ
อืม
จะตอบโจทย์ให้คุณที่นี่ได้
ค่ะ
นะครับประมาณเนี้ย
อืม
อืม
ถือว่าก็คือเป็นเป็นในส่วนของการถ้าสมมติว่าเราอยากจะลงทุนนะครับในการที่จะเริ่มต้นจากความชอบก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปหลายๆหลายๆเบรกก่อนหน้านี้นะครับว่าเราเริ่มต้นจากความชอบเริ่มต้นจากงานอดิเรกก่อนนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็
อืม ค่ะ อ่าค่ะ อืม อืม
ถ้ามีหุ้นส่วนที่ดี
พัฒนาค่ะอืม
มันก็ดี
ค่ะ
ก็ดีครับ
ใช่นะครับก็คือเพราะว่าหุ้นส่วนเนี่ยไม่ไม่เฉพาะว่าจะเป็นแค่เงินทุนที่จะคอยร่วมนะครับก็จะช่วยในส่วนของการที่จะมาระดมสมองกันนะครับแต่ละคนก็จะถนัดไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ใช่บางคนบางเราเราถนัดไม่เหมือนกันเขาถนัด
อืม
อืม
ครับ
เขาถนัดเอารถเข้ามาหารถเข้ามาเราถนัดการ
อืม
maintenance
ครับ
ใช่ไหมครับอีกคนถนัดขายก็ทุกอย่างมันก็win-win
ค่ะ
อืม
อืม
การตลาดเราก็มีเรียบร้อยก็ทุกอย่างมัน perfect
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็เงินทุนก็สำคัญ
ก็อืม ค่ะ
ครับอืม
สำคัญมาก
ก็คือเหมือนคล้ายๆว่าพอระดมอ่าแต่ละหน่วยงานแข็งแกร่งแล้วพอมาอย่างที่บอกก็คือมันก็จะสตรองมากขึ้น
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ต้องมีการวางแผนทุกอย่างก่อนนะคะแล้วก็จากที่เคยได้
ครับอืม
on air ไปก่อนหน้านั้นแล้วก็คือเรื่อง การวางแผนกับเรื่องเงินทุนที่จะเอามาประกอบธุรกิจนะคะก็ต้องมีหนึ่งก้อนแล้วก็ใช่ว่าเราคิดว่าเราจะประกอบประกอบธุรกิจได้แล้วก็จะเอาไปลงทุนเลยก็ไม่ใช่นะคะอืม
ครับ ธุรกิจได้ ใช่ นะครับต้องมีการมีต้องมีการคล้ายๆว่าเป็นการวางแผนนะครับวางแผนว่าในส่วนของตรงนี้เราควรที่จะเอาเงินก้อนนี้มาแตกแขนงยังไงได้บ้างและควรที่จะมี
ค่ะ อ่า ค่ะ
support
ค่ะ
ในส่วนของบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะมีปัญหายังไงบ้าง
อืม
อ่ะถามพี่เดย์ดีกว่าว่าพี่เดย์เคยเจอปัญหาไหมครับ
ปัญหาในวงใน
อาจจะด้านแบบเราเอาเงินลงทุนมานี้แล้วเกิดกรณีปัญหาฉุกเฉินขึ้นมา
อืม หรือว่าปัญหาในการประกอบธุรกิจอะไรเงี้ยครับผม
อ่าหรือปัญหาในการอ่า
ก็ก็ก็มีบ้างก็มีบ้างเพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ยบางทีเราซื้อรถบางที
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
รถมาช่วงที่รถมาเยอะๆบางทีเงินทุนเราก็รับไม่ไหว
อื
เราเรา
อืม
ม
ไม่สามารถมีเงินทุนไปรับรถทุกคัน
ครับ
เราก็ต้องคุยในหุ้นส่วนว่าโอเคเรามี
อืม
limit เท่าไหร่เรา
ค่ะ
อืม
มีเงินทุนหน้าตักเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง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 ไม่ไม่มีดอกเบี้ยอย่างเงี้ยถ้ามีดอกเบี้ยเราเราก็จะทำธุรกิจได้ลำบากเราต้องไปขายของแพงขึ้น
อืม อืม
ครับ
ถูกไหมครับหรือว่ามีระยะเวลาสมมติเราเราขายไม่ได้สามเดือนแต่ดอกเบี้ยมัน
อืม อืม
อืม
เดินเราก็เราก็เหนื่อยแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำตามหน้าตักที่เรามี
อืม ครับ
อืม
แล้วเราก็ควบคุมรายรายจ่ายให้ได้
อืม
นะครับควบคุมคนเป็นประมาณคน พนักงานล้างรถอะไรอย่างควบคุมการซ่อมให้มันไปไปที่ถูกทาง
ครับ
อืม
หมายถึงว่าอู่นี้ต้องทำที่นี่ที่นี่ที่นี่แล้วก็ทำให้มันจบ
อืม
ต้นทุนในการในการต่อคันในการในการ maintenance ต่อคันก็จะลดลง
ค่ะ
นะครับ
อืม
เพราะว่าบางทีบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราโลภเราแบบว่าเขาเอาซื้อซื้อซื้อจนจนที่แบบว่า
ครับ
รถมาเราก็ซื้อซื้อซื้อแต่เราไม่มีเงินก็ต้องมานั่งเหนื่อยกับหุ้นส่วนแล้วต้องไม่ได้หาเงินอะไรอีก
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมและยิ่งผมมีสองที่
อืม
ผมแยกเงินส่วนกันเลยที่นี่ของที่นี่ที่นั่นของที่นั่น
อืม อ๋
อ๋อ
คือไม่มีการดึงไปดึงมาไม่งั้นก็จะจะเป๋
อ อืม จะมั่วนะคะ
ครับ
ถึงแม้เงินที่นู่นเหลือเงินที่นี่ไม่พอเราก็ไม่ยุ่งกันก็คือว่าเราเราจัดสรรแบ่งแบ่งสัดส่วนมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
ผมคือถือคือคือแบ่ง part ไป
แบ่งไปเลย
เป็น part ไป
เลย
ใช่ค่ะ
เลยแล้วจะทำงานแล้วจะไม่เหนื่อย
ใช่ ครับ
อืม
คือเราอย่างที่นี่ทำเป็น Excel ถูกต้องทุกคนสามารถเปิดเปิด iPhone ดูเลยว่าโอเคคันนี้ต้นทุนเท่าไหร่
ครับ
ลูกค้าโทรมาขายเท่าไหร่เรารู้ต้นทุนบวกบวกการเป็นเรารู้ต้นทุนแล้วเราขายเท่าไหร่ก็ทุกคนตัดสินใจขายได้หมด
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับเรารู้เรารู้ทุกอย่างว่าเดือนนี้เราจะยังไงใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
เรารู้ว่าเออเราเหลือเงินอยู่เท่านี้ในในบริษัทรถเข้ามาคันนี้เราไม่พอซื้อเราทำยังไงดีเราอาจจะโทรหาเพื่อนว่าซื้อไหมเราก็กินค่า
ครับ
อืม
คอมมิชชั่นได้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะไม่งั้นถ้าเราเราขาดเงินเราก็เหนื่อยเรา
ครับผม
อืม
ก็ไม่ไหวนะครับ
นั่นแหละ
คือขออย่าที่ว่าอย่าทำอะไรเกินตัว
นะอย่างที่
อืม
แล้ว
อืม
นะเอาให้มันได้สัดส่วนแล้วก็หุ้นส่วนเราพยายามคุยกันว่าโอเคเรา
ค่ะ
เราสามารถเนี่ยเรายังไม่มีการปันผลได้ไหม
ครับ
อดทนหน่อยเพื่อเอากำไรไปต่อทุนให้เพิ่มขึ้นให้ฐานมันเพิ่มขึ้น
อืม อืม
ครับ
อืม
ถูกไหมครับอาจจะว่าได้กำไรมาหนึ่งร้อยบาทเราอาจจะแบ่งแค่ห้าสิบบาท
อืม
อืม
นะที่เหลือเก็บไว้ลงทุนเพิ่ม
ครับ
อืม
แล้วก็อย่าไปหวังว่าเออเดือนหนึ่งคุณลงทุนเท่านี้คุณต้องได้เงินเท่านี้เพราะว่าเงินที่เอามาลงเนี้ยเป็นเงินที่ปลอดดอกเบี้ย
อืม
ครับ
แล้วก็ปลอดความ อะไรปัญหาต่างๆทุกคนต้องทิ้ง
อืม
อืม
ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ถูกไหมฮะคือปันผลเราก็บางทีเราก็ปันห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
เพราะเราจะได้มีเงินจากทุนหนึ่งร้อยบาทเรามีทุนร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบไปเรื่อยๆและ
อืม
อืม
พอเราแข็งปุ๊บเนี่ยสบายละจะ
ครับ
อืม
ปันร้อยก็ได้ ถูกไหมฮะ
อืม
อืม
สามเดือนปันในไตรมาสก็ได้หลายๆอย่าง
อืม
เพราะมันเกินเกินโควต้าที่แบบตรง
ใช่
อืม
นั้นไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีรายจ่ายรายรับเสมอรายจ่ายก็ไม่เป็นไร
อืม
ครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเราก็อยู่ได้เพราะว่า
ค่ะ
อืม
บางทีสามเดือนเราเราแบ่งทีแต่ว่าเดือนนี้เดือนหนึ่งเราอาจขาดทุนเดือนสองเราอาจ
ครับ
อืม
กำไรท่วมเลยใช่ไหมไม่งั้นถ้าเกิดคุณแบ่งทุกเดือนเดือนหนึ่งขาดทุนคุณต้องบอกอ่ะขอเติมนะ
ครับ
อืม
มันก็ไม่ถูกต้องถูกไหมฮะคือถ้าเป็นไตรมาสเป็นสามเดือนหกเดือนจะดีกว่ามันจะเป็น
อืม อืม
อืม
เฉลี่ยกัน
อ๋อก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยคือทำให้รายรับพอดีกับรายจ่าย
อืม ค่ะใช
ใช่
นะครับแล้วก็เราอย่าทำอะไรเกินตัวอย่างที่พี่เด
่ ใช่ค่ะ
อย่าเกินตัวครับ
บอก
อืมค่ะ
อย่าเกินตัว
ก็คือบางครั้งเรามองเห็นแบบเฮ้ยมันเป็นช่วงเหมือนเป็นโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม เป็นโอกาสอืม
ซึ่งบางครั้งบางทีผมมีเพื่อน
ครับ
คืออ่ะเขาจะขายรถ เขาไม่รีบร้อนใช้ตังค์เอาโอเคเพื่อนเอาฝากขายไหม
อืม
ครับ
คือผมไม่ต้องซื้อรถเขาไม่ต้องเอาเงินไปซื้อรถเขาเป็นคันละหนึ่งล้านไม่ต้องไปซื้อเขาเอามา
อืม อืม
ครับ
จอดกับเราเราทำความสะอาดให้เสร็จเขาอาจจะขายวันนั้นได้เลยเก้าแสนแต่ถ้าเกิดเขาเขาไม่ได้เขาให้มาฝากขายกับเราอาจจะได้เก้าแสนแปดก็ได้
อืม อืม
เราก็กินคอมมิชชั่นแค่สองสามหมื่นบาทสมมติอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อืม
เราก็ต้องไม่ต้องเอาเงินเราไปซื้อ
ค่ะ
ปริมาณรถเราอาจจะเพิ่มขึ้น
อืม
อืม
หน้าร้านก็ได้
ครับ
อืม
ซึ่งความเป็นเพื่อนคุณก็เก็บเอกสารสำคัญของรถไว้
ผม
อืม
เอารถมาจอดกับเรา
อืม
ก็ก็จะดีกว่าเขาก็เขาก็อย่างน้อยเขาก็ไปขาย
ค่ะ อืม
ขายเลยเขาอาจจะได้แค่นี้
ครับ
ขายเขาฝากเราขายใช้เวลานิดนึงแต่เขาก็จะได้เงินเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ
ก็ก็ยิ่งเราเพื่อนเยอะก็ยิ่งดี
อืม
ค่ะก็เรียกว่าเป็นธุรกิจที่พึ่งกันและกัน
โหยิ่งดี
พึ่งกันและกันใช่ครับ
ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ไม่ไม่แม้แต่ว่าจะเป็นธุรกิจโชว์รูมหรือธุรกิจอ่าต่างๆที่เราเคยได้ออกอากาศไปแล้วแล้วเคยได้ได้แนะนำกันไปแล้วก็ต้องพึ่งพึ่งกันและกันเช่นกันแล้วก็ต้องมี่การวางแผนเช่นกัน
ครับ ถูกต้อง ใช ถูกต้องนะครับการวางแผนที่ดีนะครับจะทำให้ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือว่าการดำเนินธุรกิจนะครับแล้วก็การ
นะคะ อืม
maintenance ต่างๆนะครับมันจะดีมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับรวมไปถึงนะครับอย่างที่บอกก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่ค่ะ
นึกถึงลูกค้ามาก่อนนะครับเราต้องรู้คือเราอ่ะเวลาอย่างสมมติว่าถ้าผมจะซื้อรถอย่าง
อืม อืม
ครับ
เงี้ยนะครับก็คือ อ่ะเราอยากได้รถประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราไปในที่ที่แบบว่าเฮ้ยเขาไม่ได้
อ่าอะไรอ่า
service อะไรเรามากขนาดนั้นเราก็อาจจะ
อืม
fail กับ
เฟลรู้สึกอืมค่ะ
ตรงนี้ไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเห็นว่านะเราเป็นสัมผัสรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่เริ่มต้น
นะ อืมใช่ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงไม่รถที่แบบไม่เคยโกงลูกค้า
อืมใช่ค่ะ
เนี่ยครับเราซื่อสัตย์บอกตรงๆบอกความจริงเนี่ยเราจะทำนอกจากที่จะได้ลูกค้าชั้นดีแล้วเนี่ยเป็นการต่อยอดในการบอกต่อได้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้ใจมากเลยในการในเรื่องซื่อสัตย์นะนะคะ
ครับผม
อืมวันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆจากพี่เดย์เยอะมากมายเลยแล้วก็ได้ทั้งประโยชน์มากๆที่จะนำไปปรับและปรับปรุงแล้วก็ประยุกต์ใช้กันในธุรกิจของท่านผู้ชมอะนะคะก็ลองดูว่าจะเหมาะสมกับธุรกิจไหนบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่เดย์ก่อนนะคะขอขอบคุณพี่เดย์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ครับ ใช่ ขอบคุณครับ
นะครับ
นะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับถ้า
อืม
พี่เดย์เนี่ยขยาย นี่เลยนะครับความชอบส่วนตัวต่อไปอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะตามมา
อ่า เดี๋ยวเราจะติดตามนะคะ
ได้ครับด้วยความยินดี
ทำรายการกันอีกนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ กลับมาเจอกันครับกับวาไรตี้ชี้ทางรวยครับ